สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเรื่อง mod นะครับ mod ในเกม ARK เนี่ย ส่วนมากนะครับ จะเป็น mod ที่ สามารถกดแล้วเข้าไปเล่นได้ ตามที่หลายๆ คนเขารู้กันใช่ไหมครับ แต่จะมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าเรฟเกมเมอร์นะครับ ที่เขาเป็นคนที่เล่น ARK เหมือนกันนะครับ แล้วเขา ก็เคยคุยกับผมว่า พี่ใหญ่ แล้ว ผมเนี่ยพยายามที่จะหา mod เนี่ย ของยูทูบเบอร์คนนี้เล่นเนี่ย ผมหาไม่เจอเลย หรือมันเป็น mod ที่ไม่เปิดเผย ซึ่งจริงๆแล้ว ผมก็คิดว่า เอ๊ะ แบบนี้เหรอ แล้วทีนี้ผมก็เจอกับตัวจริงๆนะครับ มาเจอกับตัวจริงๆ อย่างเช่น mod นี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว มันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะครับ ไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะครับ แล้ว Steam เนี่ย เขาทำให้ mod เนี่ย มันเป็น mod ลับด้วยเหรอ มันเป็น mod ส่วนตัวของส่วนบุคคลด้วยเหรอ อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับ จริงๆแล้วมีใครเนี่ยสามารถมีความรู้ได้มากกว่านี้ แล้วทำให้ mod ที่มันเล่นลับๆได้อะมาเล่นแบบตามปกติได้อะ ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ว่าต้องหาทุกวิถีทางเพื่อจะเล่น mod ลับแบบนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่ามันมีคนพยายามแล้ว แต่เขาไม่รู้วิธีนะครับ มันต้องทำยังไงนะครับ พยายามแล้วแต่ไม่รู้วิธีนะครับ ใครรู้วิธีบอกมาหน่อยนะครับ เนี่ย นะครับ มันโชว์ใน Google Steam ได้นะครับ mod นี้มันสามารถโชว์ใน Google Steam ได้ แต่ไม่สามารถโชว์ใน นี้ได้นะครับ นี่คือผมได้กดค้นหาแล้วนะครับ เนี่ย ตามชื่อเลยครับ ค้นหาตามชื่อเลย อย่างเช่น ชื่อ ARK Dodo Rex อย่างนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย ARK Dodo Rex ผมก็คัดลอกไป แล้วก็ไปใส่ใน Steam แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้มา ไม่มีหน้าที่ผม จะค้นหาแบบนี้ได้นะครับ หน้าของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ดูเมาส์ผมนะครับ หน้าของมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่พอค้นหาใน Steam ไม่มี นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆนะครับ ก็ถ้ามีแต่หน้าที่คล้ายๆกันมากๆก็เนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมมีแต่หน้าที่คล้ายกัน แต่ไม่มีหน้าที่ เป็นแบบนี้นะครับมีใครรู้มากกว่านี้ไหม มันจะทำให้ มอดเนี่ย มันสามารถเล่นได้นะครับ แล้ว คนเนี้ยนะครับ ก็เคยคอมเมนต์ข้างล่างนะครับเคยคอมเมนต์ข้างล่างนี่ แล้วผมก็ก๊อปมา แล้วเขาบอกว่า
มันเป็นของผู้สร้างภาพยนตร์ซอสโง่
มันเป็นของผู้สร้างภาพยนตร์ มันเหมือนจะเป็นเหตุผลอะไรของเขาหรือก็ไม่รู้แหละ บางคนก็ไม่สนใจเหตุผลนะบางคนต้องการแบบอยากจะเล่นจริงๆนะครับ เขาไม่สนเหตุผลหรอกว่าจะมีเหตุผลอะไร แต่เขาอยากจะสัมผัสกับมอดแบบนี้จริงๆอะไรที่เป็นมอดดีๆเนี่ย มันมักจะเป็นความลับ หรือมักจะเป็นของส่วนตัวของส่วนบุคคลนั้นๆนะครับ มันเป็นของส่วนตัวหรือของส่วนบุคคลนั้นๆซึ่งจริงๆแล้วคนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถแตะมอดนั้นๆได้นอกจากจะเป็นมอดที่ เนี่ย ทั่วไปเนี่ยเห็นไหมนี่คือมอดทั่วไปนะครับ แต่ผมมาค้นหาใน Google มันเสือกมีแต่ค้นหาใน Steam โดยตรงไม่มีแต่ Steam Google มันมองเห็นได้นะครับ ได้รับรู้ได้อย่างเช่น เรา ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วกดไปที่ Workshop เหมือนเดิม กดไปที่ Workshop เหมือนเดิมแล้ว เราพิมพ์แบบนี้ ดูซิมันจะหาเจอไหม นี่ คือสิ่งที่หาเจอ แล้วผมเนี่ย กดถูกใจแล้วนะครับกดถูกใจหมดแล้ว แต่ใน Steam นะครับ ไม่เจอเลย นะครับใน Steam ไม่เจอเลย เช่น เราจะเข้าไปนะครับ นี่คือของผม นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลยนี่ไม่ขึ้นนะครับอันล่าสุดไม่ขึ้นเลย นะครับ มันหมายความว่ายังไง นะครับ ขึ้นแต่ของมอดที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นทั่วไป แต่อันนั้นน่ะมันจะเป็นความลับหรือเปล่านะครับมีใครรู้มากกว่านี้ ช่วย นะครับช่วยกันหน่อย ช่วย ทำให้มอดแบบเนี้ย มอดที่มันเหมือนความลับหรืออะไรอย่างเงี้ย เพิ่มขึ้นมาเหมือนกับมอดทั่วไปนะครับให้ได้ นะครับ คือมันก็ขึ้นอยู่กับ Steam ด้วยแหละว่า Steam อ่ะ มันชอบให้คนอ่ะ มันชอบให้ผู้สร้างมอดอ่ะมันมีความลับ ไม่เผยต่อสาธารณะ เนี่ยนี่คือปัญหาของ Steam ด้วยนะครับ ที่เขาจะบอกว่าให้มันมีของส่วนตัวทำไมนะครับ จริงๆก็เลยไม่อยากให้มันมีเลยนะครับ พอมันมีแล้วมันก็จะเป็นปัญหากันอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ใครมีวิธีไหน คว้าออกมาให้หมดนะครับ ขอบคุณครับ ที่รับชม